สวัสดีครับทุกๆท่านผมพงพงศ์ครับครับผมวันนี้จะพาทุกท่านไปดูปลัดขิกอีกกันกันอีกทีหนึ่งเนาะ เป็นปลัดขิกที่ผมได้มาแล้วผมก็งงเนาะ ตอนแรกได้มาก็งงว่าไม่รู้ว่าเป็นปลัดขิกที่ไหนนะครับ ก็วันนี้ก็มีโอกาส เข้าไป เสาะสืบ เสาะหาว่าตกลงไอ้ปลัดขิกตัวที่อยู่ในมือของผมเนี่ย คือปลัดขิกที่ไหนกันแน่นะครับก็เลยไปเปิดดูในตำรับตำรา ในหนังสือที่ ซื้อมานะครับก็คือเป็นหนังสือเกี่ยวกับพวกเครื่องรางโดยเฉพาะเนาะหนังสือเล่มนี้รู้สึกว่าจะเป็นการทำขึ้นมาแจกในงาน งานประกวดพระเครื่องที่จังหวัดนครปฐมนะครับเอ่อโรงเรียนในร้อยสามพรานนะครับเอ่อ เอ่อ ชุดหนึ่งมีมีสองเล่มนะสำสำหรับเอ่อที่ผมซื้อมาชุดนั้นนะครับ ก็ไปเปรียบเทียบก็ไปปรากฏว่า ตัวปลัดขิกไม่ไปตรงกับ สำนักไหนเลยนะครับ <laughs> ตัวปลัดขิกนะครับไม่ไปตรงกับสำนักไหนเลย เอ่อ มีแต่หัวนะครับหัวหัวนี้ไปตรงกับเอ่อหลวงพ่อหลวงพ่อฟัก หลวงพ่อฟักหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ เนี่ย ตรงหัวเนี่ยคล้ายๆหลวงพ่อฟัก แต่ว่าตัวมันจะไม่เหมือนนะ ก็เลยไปพอไปพอดูตัวเสร็จแล้วก็ไม่เหมือนสำนักไหนผมก็เลยไปดูที่รอยจานนะ ประหลัดประหลัดขิกตัวนี้เขาจะมีรอยจานมาด้วยนะก็เลย ไปดูที่รอยจานว่าตกตกลงรอยจานเนี่ยจะไปตรงกับอาจารย์ท่านไหนนะครับ ก็สืบไปสืบมาก็ไปไปปรากฏว่าไปตรงกับของอาจารย์เฮงไพวัลย์นะครับ ซึ่ง ซึ่งในตำรา ปลัดขิกของอาจารย์เฮงไพวัลย์จะไม่มีลักษณะแบบนี้นะ ปลัดขิกแบบนี้รู้สึกว่าผมจะได้มาสองตัวแล้วนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ที่ไหนเหมือนกันตัวแรกก็จะเป็นไม้เนื้ออ่อนกว่านี้เนาะ รู้สึกว่าจะเป็นไม้อะไรไม่แน่ใจน่าจะเป็นไม้มะขามหรือไม้อะไรนะครับจะเป็นไม้เนื้ออ่อนกว่านี้ครับแต่ว่าตัวที่อยู่ในมือของผมเนี่ยน่าจะเป็น ขออนุญาตส่องอีกนะครับ อ๋อไม้คูนนะครับแก่นไม้คูนครับ ตัวที่อยู่ในมือของผมนี่คือแก่นไม้คูนนะครับแก่นไม้คูนคูนก็อย่างที่บอกถ้าเป็นแถวๆเปลือกก็จะมีสี สีขาวๆอมเหลืองนะครับถ้าเป็นแก่นเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะมีสีตั้งแต่ สีน้ำตาลไปถึงสีดำแบบที่อยู่ในมือของผมเลยนะ ถ้าเกิดส่องเข้าไปดีเขาจะเป็นสีเอ่อ สีน้ำตาลแก่ๆนะครับผม สรุปได้ว่าปลัดขิกที่อยู่ในมือของผมนี้ก็คืออาจารย์เฮงไพวัลย์นะทีนี้เราจะ ก่อนจะเข้าเรื่องก็มาพูดถึงประวัติของอาจารย์เฮงไพวัลย์ สักหน่อยนะครับสักหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าอาจารย์เฮงไพวัลย์นี้ผมยังไม่ค่อยไม่ค่อยได้เอาเครื่องรางของขลังหรือว่าวัตถุมงคลของท่านมาทำมากเท่าไหร่นะเพราะว่าไม่ไม่เคยได้มาเนาะได้แต่อะไรนะ ตะกรุดอะไรนะตะกรุด พานลมนะครับตะกรุดพานลมนะครับ หรือที่เรียก เรียกอย่างหนึ่งก็ตะกรุดพานอากาศหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เออได้มาก็ทำคลิปไปนานแล้วก็ลืมน่าจะเป็นตะกรุดพานลมนะครับ แล้วก็ทีหลังนี้รู้สึกว่าเขาจะมาเปลี่ยนชื่อเป็นตะกรุด พานอากาศอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ตะกรุดพานลมเนื้อตะกั่วนะครับ ครับผมส่วนประวัติคร่าวๆของอาจารย์เฮงไพวัลย์นี้ท่าน ดั้งเดิมตามประวัติเห็นเขาบอกว่าอาจารย์เฮงไพวัลย์เนี่ยท่านเป็น เกิดมาในครอบครัวที่มีอันจะกินนะครับก็คือ ถ้าสมัยก่อนเขาเรียกเศรษฐีนะครับ เอ่อมี มีญาติผู้ใหญ่เป็น คุณพระนะเป็นคุณพระสมัยก่อนเนาะ ก็มีที่ไร่ที่นา มีที่ไร่ที่นามากมายนะครับสำหรับอาจารย์เฮงไพวัลย์นะครับ ท่านก็เป็นคน เรียนเรียนสูงนะท่านได้ไปไปเรียนที่ประเทศสิงคโปร์หรือยังไงเนี่ยปีนัง ประเทศประเทศมาเลเซียหรือไงนะปีนังนี่อยู่มาเลเซียใช่ไหม ปีนังน่าจะอยู่มาเลเซียนะครับไปเรียนที่ปีนังเห็นเขาว่านะครับแต่ว่าตำรับตำราการเรียนทางโลกท่านก็ไม่ได้ค่อยได้สนใจตามประวัติว่างั้นเนาะ ท่านไปสนใจพวก ตำราไสยเวทอะไรอย่างเงี้ยครับมากกว่าก็เลย ไม่แน่ใจว่าท่านเรียนจบหรือเปล่านะถ้า ลักษณะแบบนี้นะ ครับผม ท่านเกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบ สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด นะแล้วก็มาบวชบวชแล้วก็สึกนะครับ สึก ไม่แน่สึกไม่แน่ใจว่าสึกตอนไหนในประวัติเขาก็ไม่ได้ระบุเอาไว้เนาะ แล้วก็ท่านก็มา มาถึงแก่กรรมนะถึงแก่เสียชีวิตนะตอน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 ที่ท่านเสียเสียชีวิตก็เป็นฆราวาสนะ ก็เสียชีวิตชีวิตปี สองพันห้าร้อยสอง นะครับสำหรับอาจารย์เฮงไพวัลย์ก็ถือว่าเป็นฆราวาสเรืองวิชาอีกคนหนึ่งของประเทศไทยถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยด้วยมั้งครับอาจารย์เฮงไพวัลย์เนี่ยที่เป็นฆราวาสเรืองวิชาอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะ ตามตามที่ประวัติที่บันทึกกันเอาไว้นะครับสำหรับอาจารย์เฮงไพวัลย์นะครับ อาจารย์เฮงไพวัลย์นี้ท่านได้ทำวัตถุมงคลแล้วก็เครื่องรางของขลังออกมามากมายหลายชนิดเหมือนกันอย่างเช่นพวกเหรียญ พวกเหรียญพวกตะกรุดพวก โคชสะโคชสิงห์ใช่ไหมโคชสิงห์พวก ปลัดขิกอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีมากมายหลายอย่างนะ ของแต่ละอย่างของท่านก็มีราคาค่างวดแพงแสนแพงนะครับผม ครับผม ก็มาถึงปลัดขิกตัวที่อยู่ในมือของผมนี่ผมก็ไปสืบเสาะแสวงหามา หลายหลายสำนักทุกทุกสำนักนะครับที่มีอยู่ในหนังสือเนาะก็ปรากฏว่ารูปร่างแบบนี้ก็ไม่ไปตรงกับสำนักไหนเลยนะก็ผมก็เลยไปไปไล่ดูเอ่อ ลายมือครับปรากฏว่าลายมือนะไปตรงกับเอ่ออาจารย์เฮงไพวัลย์นะนะครับ ลักษณะของลายมืออาจารย์เฮงไพวัลย์เนี่ยลักษณะเด่นๆของท่านนะครับ อักขระของท่านที่ท่านจารขึ้นมาก็จะเป็นหัวจะหยักตัวจะกลมนะครับ หัวจะหยักตัวจะกลมแล้วก็จะมีการลากหางอยู่นิดๆนะครับของอาจารย์เฮงไพวัลย์นะครับ ก็จะประมาณนั้นเลยนะวิธีการ จารอักขระยันต์ของอาจารย์เฮงไพวัลย์นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าตะปลัดขิกอยู่ในมือของผมเนี่ยก็คือไม่ไปตรงกับตัวไหนของท่านเลยนะครับแต่ว่าไปดูรอยจานแล้วก็ปรากฏว่าไปตรงกับรอยจานของอาจารย์เฮงไพวัลย์นะ ครับผม เท็จจริงประการใดนั้นก็แล้วแต่ทุกท่านจะพิจารณาเอาเองก็แล้วกันนะครับที่ผมพูดก็คือเขา รอยจานเขาไปตรงกันนะครับรอยจานของอาจารย์เฮงไพวัลย์นี่ไปละไม้คล้ายกับหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะครับแต่ว่า หลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดเนี่ยท่านจะไม่ลากหางนะครับอาจารย์เฮงไพวัลย์เนี่ยก็จะจะลากหางอยู่บางบางอักขระบางตัวก็จะจะลากหางนะครับ แต่ว่าของ หลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนี้จะไม่ลากหางนะครับอันนี้ความแตกต่างระหว่าง การจานตอนแรกผมก็ไปดู ดู รอยจานของ หลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดครับปรากฏว่าไม่ตรงกันเนาะ ก็คือมีความละไม้คล้ายกันเฉยๆเพียงแต่ว่า รอยรอยจานของ หลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดจะไม่ลากหางนะครับจะไม่ลากหางส่วน ส่วน ของอาจารย์เฮงไพวัลย์จะลากหางก็คือลักษณะ เฉพาะของอักขระยันของอักขระของอาจารย์เฮงไพวัลย์ที่จานขึ้นมานี่ก็จะมีลักษณะเด่นๆหนึ่งก็คือ ขออนุญาตย้ำเนาะลักษณะเด่นๆของอักขระยันของอาจารย์เฮงไพวัลย์นี่ก็คือ หัวจะหยักๆนะครับหัวจะหยักหัวจะหยักคือยังไงหัวเขาจะทำเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมตรงที่หัวอักขระนะครับหัวที่เขาจะเป็นเหลี่ยมสมมุติว่าจะเป็น เขียนเขียนอักขระขึ้นมาตัวหนึ่งใช่ไหมเขาจะเป็นทำเป็นหัวเป็นเหลี่ยมอย่างเงี้ย ทำเป็นหัวเหลี่ยมอย่างเงี้ยแต่ตัวกลมอย่างนี้นะแต่ตัวกลมมาอย่างนี้นะครับแล้วก็โค้งมาม้วนม้วนหนึ่งอันนี้ ถ้าเป็นอาจารย์ท่านอื่นก็จะอาจจะชี้ขึ้นไปนิดนึงแบบนี้หรือว่าลากขึ้นไปแล้วก็ชี้ลงมาแบบนี้แต่ของอาจารย์เฮงไพวัลย์อ่ะก็ก็มีบางตัวที่ลากลงมาตรงนี้เหมือนกันแต่ว่าจะมีบางตัวที่จะลากหางขึ้นไปยาวนิดนึงนะสำหรับลายมือของอาจารย์เฮงไพวัลย์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ครับผม ลักษณะที่สมควรสังเกตก็จะประมาณนั้นเลยสำหรับ ลายมือของอาจารย์เฮงไพวัลย์นะครับก็ถือว่าเป็น ปลัดขิก นอกตำราได้ไหมก็นอกตำราได้นะครับเพราะว่าในหนังสือมันไม่มีเนาะเพียงแต่ว่าที่ผมได้ระบุได้ว่าเป็นของอาจารย์เฮงไพวัลย์นี้ก็คือลายมือไปตรงกันนะครับเป็นลายมือไปตรงกันแบบเป๊ะๆเลยเพียงแต่ว่าไอ้ ตัวที่อยู่ในมือของผมเนี่ยน่าจะเป็นยุคยุค ยุคแรกๆของท่านหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะว่าการจานก็จานน้อยเหลือเกินนะครับ การจานก็จะมีตรงนี้นะตรงนี้อยู่สองสามตัวนะครับตรงนี้อยู่สองสามตัวแล้วก็อยู่อยู่บริเวณนี้สองสามตัว ไปเปรียบเทียบกับรอยจานตรงหมดทุกตัวนี่นะของอาจารย์เฮงไพวัลย์นะเปรียบเทียบรอยจานอักขระที่ท่านจานอ่ะตรงกับในหนังสือแบบทุกตัวเลยเนาะก็เลยระบุได้ว่า ปลัดขิก ฝีมือนี้เป็นของอาจารย์เฮงไพวัลย์นะครับผม ก็คือเป็น ปลดล็อกการสงสัยของผมนะครับปลดล็อกของการสงสัยของผมไปอีกไปอีก ชนิดหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าผมจะได้มาก่อนหน้านี้รู้สึกจะได้มาตัวหนึ่งนะครับแบบนี้นะแต่ว่าผมไม่ได้ไปไปไล่ดู เอ่อไปไล่ดูรอยจานนะรู้สึกว่าจะผมจะไปตีเป็นหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวหรือเปล่า <laughs> ผมตีเป็นหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวหรือเปล่านะครับ แต่หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว เอ่อไอหน้าลิงเนี่ยเขาจะตั้งๆนะหน้าลิงก็จะตั้งๆแต่อันนี้เขาหมอบแบบเนี้ยผมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็น ก็เลยตอนนั้นคิดว่าเป็นหลวงพ่อดิ่งนะครับก็เลยตีเป็นหลวงพ่อดิ่งแต่ว่า ก็อย่างว่านะก็ถือว่าเป็น เป็นปลัดขิกนอกตำรานะครับก็ยังในวงการก็ยังไม่ ไม่ให้การยอมรับด้วยซ้ำไปมั้งครับสำหรับฝีมือนี้นะครับเพราะว่าในหนังสือก็ไม่มีนะหนังสือก็ไม่มีนะไม่มีไปตรงกับสำนักไหนเลยนะครับเพียงแต่ว่าไปไปไล่ดูรอยจานก็ไปตรงกับอาจารย์เฮงไพวัลย์แบบเป๊ะๆเลยนะ ทุกตัวเลยครับทุกตัวเลยนะอาจารย์เฮงไพวัลย์นี้โชคดีอย่างหนึ่งท่านอาจารย์ปลัดขิก จารอักขระยันไว้หลายตัวมากๆนะครับหาไม่ยากเลยเนาะหาไม่ยากเลยนะพอมีพอมีอักขระยัน ไปโผล่ เอ่อ เครื่องรางของขลังของท่าน ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยสามารถหาได้ง่ายๆเลยนะครับสำหรับ ลายมือของอาจารย์เฮงไพวัลย์ก็ไปหาดูที่ตัวปลัดขิกเหมือนกันนะครับก็ก็อย่างที่บอกก็ อักขระยันอักขระยันก็ตรงเป๊ะทุกตัวนะครับก็เลยระบุได้ว่าเป็นของอาจารย์เฮงไพวัลย์เนาะครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ